ตัวอย่างหนัง
หนังใหม่ของพี่เต๋อฮาลาบาลา
ไปชมกันคร
ชมัไปครับ
บ แหมวันนี้พลิกบทบาทนะพี่เต๋อนะ
เออ
ตาขวางมาเลยอะ สารวัตรอีกแล้วนะ
เออ มันเป็นหนังแนวที่แบบ ไม่ค่อยมีใครทำนะแนวเนี้ย
นึกว่าผู้หมวดโอภาส
เออ
ไม่ใช่ กัดคอกูนึกว่าซอมบี้ตอนแรก
สายของผมรายงานมาว่าไอ้ตามตาไฟเนี่ยจะใช้อุโมงค์เก่าในป่าเป็นเส้นทางหลบหนีไป
เออ
มือปืน
มา
หรือเปล่าแล้วหนีเข้าไปในป่าอะไรเงี้ยหรอ
ใช่ว่าน่าจะประมาณนั้นแบบแนวแบบ ฆ่านักฆ่าเงี้ยแล้วก็แอบไปหนีในป่า
พรานดำนำทาง
เออแล้วก็ไปเจอป่าที่แบบหลอนไง
มึงแน่ใจแล้วใช่ไหม
พรานดำเสียงมารู้เลย
ที่จะไปที่นั่น
เออ ที่หยดไปเนี่ย <laughs>
นี่
เดินป่าอีกแล้วปีนี้
เพราะว่าอะไรวะประสบความสำเร็จไงปีที่แล้วอ่ะ
เออ
คนชอบอ่ะภาคนี้เลยเห็นหนังแบบอย่างนี้เยอะ
ฮาลาบาลา มันเป็นแบบเหมือนเป็นหมู่บ้านในป่าฮาลาบาลา
จิตหลอนๆหน่อยป่ะวะ
ใช่
ป่าจิตหลุดเนี่ย
ป่าจิตหลุด 3 เมษา
เป็นไงครับ ตัวอย่างหนังฮาลาบาลาป่าจิตหลุด
ก็
รู้สึกไงมั้งความรู้สึกหลังชมตัวอย่าง
อยากกินไก่ย่างในป่า <laughs> ปิ้งไก่
ปิ้งไก่นี่คนละเรื่องละ
เอาก็มัน
การพลิกบทบาทของพี่เต๋อ
อืม
ภาคนี้ดูไม่มีแบบ
จากหนัง comedy ไง
comedy เลยนะ
เออไม่มีเป็นหนังซีเรียสเลย
ซีเรียสนะดูแบบ
เออเรื่องเนี้ย
หลอนๆด้วยนะ
เออว่าเหมือนกับเราแบบเหมือนว่าพี่เต๋อเนี่ยเป็นตำรวจใช่ไหมเหมือนว่าจะตามคนร้ายเข้าไปในป่าเพื่อที่ไปจับคนร้ายแล้วบังเอิญน่าจะไปเจอป่าที่แบบ ป่าหลอนอ่ะเข้าไปแล้วแบบทำให้เราจิตปรุงแต่งหรือแบบเนี้ยเออหลอนจิตตัวเองเงี้ย ผมว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นแล้วว่าดูเหมือนว่าบาลาบาลาเนี่ย นะฮาลาบาลาเนี่ยน่าจะ
<laughs> บาลาบาลาไม่ใช่บาบายาก้า
<laughs> เออ
ใช่ป่ะบาบายาก้า
ไปค่ะ
กูสับสนไปหมดแล้วเนี่ย
ฮาลาบาลาเนี่ย
ฮาลาบาลา
ถือว่าจะเป็นหมู่บ้านหรือชนเผ่าที่แบบอยู่ในป่าแล้วแบบ
อันนี้คือไปดูข้อมูลมาหรืออันนี้จากการวิเคราะห์
เออ จากการวิเคราะห์นะเดาเอา
อ๋อเดาเอาใช่ไหม
ที่แบบดูตัวอย่างอะเออผมว่าน่าจะประมาณนั้น
ใช่
อืม
และอย่างหนึ่งคือเหมือน พี่เต๋อเนี่ยพลิกบทบาท
เออ
จาก comedy กลายมาเป็นแบบพวกดราม่าและแอคชั่น
ใช่ ดราม่าแอคชั่น
แล้วก็ ผมว่ามีแอคชั่นด้วยเพราะแกเป็นตำรวจนะ
หนีก็มียิงกันแหละเออ
ตามล่า น่าจะ
ตอนล่าผู้ร้ายอะน่าจะผู้ร้ายเออใช่
ผู้ร้ายที่หนีเข้าไปในป่าแต่ไม่รู้ไอ้ผู้ร้ายคนเนี้ยไปเล่นของมนต์ดำอะไรหรือเปล่า
อืม
เนาะในป่านั้นหรือว่าเข้าไปในป่านั้นแล้ว
ใช่
มันจะมีการเปลี่ยนสภาพจิตให้แบบว่าหลอนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีการอัพยาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม เออ ดูเหมือนว่าในนี้ดูเหมือนที่ดูตัวอย่างเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีพวกผีปีศาจด้วยนะเห็นเล็บยาวไหมงึดเนี่ยหรือว่าเป็นแค่ความคิดหรือว่ามันมีจริงๆ
เออเนี่ยแหละเนี่ยแหละเพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเฮ้ยจิตหลุดเนี่ยเป็นแบบว่าหรือว่าโดนโจรเนี่ย
เออ เออ
ใช้เวทมนต์ใส่ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ต้องไปติดตามในภาพยนตร์
เออ ใช่
ว่าเป็นยังไงเนาะ
เพราะว่าเดินป่าเมื่อกี้มันต้องมีแบบเห็นมีหมอผีนำทางด้วย
อืม และที่สำคัญนะ ใครคือโจรรู้ป่ะ พี่ปู่แบ็คเฮด
ใช่บูเฮดไง ผมหัว
<laughs> หัวขาวมาเลย
หัวทองเลยเข้าป่า
เออหัวขาวหัวทองมาเลย
เออ
เออพี่ปูแบ็คเฮดแกเล่นหนังมานานแล้วนะทุกคนอาจจะคิดว่าแบบว่า พี่ปูแบ็คเฮดมาเล่นหนังอะไรเงี้ยแกเล่นมานานตั้งแต่สยิวแล้วนะฮะ
เออ ใช่
ใช่ไหมเคยดูเรื่องสยิวใช่ไหม
เคยดูแต่แกก็
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เล่นหนังแบบติดติดกันไงแกแบบนานๆทีจะเล่นนานๆทีจะเล่นไงเออ
ใช่ นานๆทีเล่นถึงก็ทำให้รู้ว่าเดี๋ยวนี้ นักร้อง มาเล่นหนังกันเพียบเลยอ่ะ
มาเล่นหนังกันเยอะ ก็ดูอย่างพี่ฉายพี่จ๋ายพี่จ๋ายดิ
เออพี่จ๋ายพี่เจ๋งเออพี่จ๋ายพี่เจ๋งพี่ปู
เดี๋ยวนี้หนังเป็นแถวเลย เออ ใช่ไหม
เออมันเล่นหนัง
เออ
กันแบบว่าเต็มที่เลยนะแล้วอีกคนหนึ่งพี่แหลม
ไม่ นั่นแหละ ไม่ร้องแล้วมั้งอืม
และเล่นดีด้วยแสดงดีมากแล้วถ่ายทอดออกมาจากเพลงแล้วก็ทีนี้มาถ่ายทอดออกมาเป็นการแสดงโอ้โหสุดยอดจริงๆ
ใช่ อืมใช่ เดี๋ยวนี้ไม่ร้องแล้วมั้งเพลงเพิงเนี่ย
ไปร้องสิต้องร้องหน่อยก็ถ้าใครอยากติดตามอะไรยังไงนะครับผมว่า
<laughs> เออ
คิดว่าจะมีตัวอย่างใหม่มาอีกไหม
อืม ไม่น่ามีแล้วมั้งเพราะว่าน่าจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วแหละ
เออ ตัวอย่างสุดท้ายเนาะเออเดี๋ยวลองดู
ใช่เพราะ เป็นหนังที่น่าดูเหมือนกันบอกเลยเรื่องหนึ่ง
น่าดูเข้าป่าอีกแล้วเออนักแสดง
หนังไทยอืม
ยอดฝีมือคับคั่งเลยเนาะเออ
ใช่ใครที่เป็นแฟนคลับพี่เต๋อหรือว่าเป็นแฟนคลับแบบชอบสายเดินป่าก็ไปติดตามชมได้นะครับ
เออ ใช่ครับผม ป่าจิตหลุด
ครับฮาลาบาลา
นั่นไง